เหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ได้รับการยกย่องให้เป็นเหรียญสุดยอดนิยมในวงการ รองลงมาจากเหรียญหัวโตปี 2500 เป็นเหรียญที่ผู้ใช้แล้วเกิดประสบการณ์เล่าขานตลอดมา เรื่องความปลอดภัยเรื่องความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นเหรียญที่หลวงปู่ทิม เจ้าอาวาสวัดช้างให้ได้เลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตรพัดขาว ที่พระครูวิสัยโสภณ ทิม สร้างสีเนื้อทองคำเงินอัลปาก้าทองแดงรมดำ เหรียญที่ลงให้ชมอยู่นี้เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองคำปี 08 ของคุณธนวัฒน์ ปิติชัยวงศ์